พี่บิ๊กครับ
ครับ
มีเซลล์ทุกข์เซลล์ยากมา พึ่ง
ทำไมเต็นท์ผมมีแต่เซลล์แนวนี้
ก็เอิญเขาเอิญว่าจังสี่ก็ได้ว่าศูนย์บรรเทาทุกข์
ศูนย์บรรเทาทุกข์ของเซลล์ทั้งปวง
ผู้ทุกข์ผู้ยากแมน ปกติถ้าไปออกข่าวก็จะมีศูนย์บรรเทาทุกข์ผี
เออ
ศูนย์บรรเทาทุกข์คน
เออ
อันนี้ก็จะเป็นศูนย์บรรทุก
บรรเทาทุกข์เซลล์
คือกันนั่นแหละครับกับประมาณมันนั่นเอิ้นไปปตท.แล้วก็ว่าโอ้ตกทุกข์เลยยากมากพอสิมาพึ่งบุญทางพี่ได้บ่
ปีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเปล่า
จักแล้วกับเดี๋ยวสิพาเจ้าไปสัมภาษณ์เบิ่งว่ามันแม่นความอีหลีบ่หรือยังไงเจ้าลองสัมภาษณ์แล้วเบิ่งนะข่อยคุยแต่เบื้องต้นมา
มันเป็นจริงเปล่า คุยแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาชื่ออะไรมาจากไหนยังไง
แนะนำตัวหน่อย
เซลลพายุจ้ะ
เซลพายุ
ใช่แล้วจ้ะใช่แล้ว
พายุ ทอร์นาโด
อันนี้มีหลายชื่อมากเซลยูยุเซลพายุ
ทอร์นาโด
เซล
น้องยูยู
หลายข้าวหลายแนว เป็นยังไงมายังไง
ก็มาเป็นศูนย์บรรเทาทุกข์ของแท้จ้ะ
ศูนย์บรรเทาทุกข์มา
ใช่อยากหมดหนี้หมดสิน ได้ข่าวว่าที่นี่ มาแล้วหมดหนี้กันทุกคน
เอารู้ได้ไงไม่แน่เป็นที่เพิ่มนะ
มีนำร่องมาแล้ว
นำร่องอ๋อส่ง
อ๋อ
ส่
คนนำร่องมา
งมาแล้ว
ส่งสายสืบ มาลองอยู่
ครับ
สรุปอยู่แล้วดี
อยู่แล้วดีค่ะ
แม่งไม่กลับไปเลย
ไม่กลับเลย
หมดหนี้กันทุกคน
โอ้มาก็เหมือนปานปลดหนี้โอ้โทษทีครับ
ใช่ค่ะมาปลดหนี้ค่ะ
ตั้งใจมาปลดหนี้มาสร้างเนื้อสร้างตัวที่นี่
ตั้งใจค่ะ ใช่ใช่
ไปทางไหนมามั่ง
โอ้โหพี่ไปป้ายแดงไปทุกที่มาแล้วก็ยังเป็นหนี้อยู่
เป็นหนี้อยู่
ทุกวันนี้ยังเป็นหนี้อยู่
ครับ
เยอะด้วย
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 กล่าวว่านี่แหละค่ะที่ปลดหนี้เรา
อ๋อ
โอเค
มั่นใจมั่นใจมั่นใจ
มั่นใจว่าปลดหนี้ได้แน่นอน
ใช่ค่ะ
แล้วมานี่ได้กี่วันแล้วนี่
ก็4 วันค่ะ
4 วัน
เป็นไงบ้าง
6 จอง
6 จอง
6จอง
2ซื้อสด
2ซื้อสด
โอ้โห
ไม่คุยยังไงซื้อสดจบ2เนี่ย คุยยังไง
โหดมากเฮ้ยทำงาน4 วันมี6 จองรอปล่อยเนี่ยเท่าไหร่
รอปล่อย4แต่ซื้อสดก็ต่อรองอยู่ค่ะ
รอปล่อย 4
ก็เท่ากับว่าจริงๆก็ปล่อย6อ่ะ
ส่งรถให้เลือก
6 เลย
6 ถูกต้องค่ะ
เกินไปนะ
เพราะว่าซื้อสดอ่ะถ้าเกิดต่อรองแล้วผมจบก็คือจบ
โอ้ใช่ค่ะใช่
จบ
ถูกป่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่า เก่งนะมาได้แค่4 วันมี6 จองถือว่าเก่ง
คือ เขาก็ต้องมีวิชามาอยู่แล้วแต่บางทีเปลี่ยนที่เนี่ยมันอาจจะยังไม่คุ้นแต่
ครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดปรับตัวได้ไวขนาดนี้ผมว่าไปได้ไกล
ไปได้ไกลไปได้ไกลก็หนี้ที่เป็นอยู่อาจจะปลดหนี้ได้ไม่กี่เดือนหรอก
แน่นอน
ค่ะก็
ก็ขอให้พยายามเอาแล้วกัน
ใช่ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ให้โอกาส มาจริงๆเพราะว่าลองเสี่ยงด้วยเหมือนกันว่าจะรับไม่รับ มาแบบว่ารับไม่รับก็ไม่รู้แต่ใจมันมาแล้วอะค่ะ
ใจมาแล้ว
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 ถ้ามีใจมา
งั้นก่อนจะจบคลิป
ครับ
นะทำไมต้องซื้อกับเซลยุเอาบอกลูกค้าบอก
เอาฝากไว้หน่อย
FC ได้เอา
เซลยูนะคะขอแค่บอกว่าได้รุ่นไหนอยากได้อะไรบอกมานะคะเพราะว่าอยู่มาทุกที่แล้วกล่าวว่าที่เนี่ยต้องดีที่สุดค่ะ สนใจทักมานะคะ 0825418668 จ้า
นี่คือเซลล์พายุพูดจาสะฉานเทคนิคการขายเขาสุดยอดอยู่แล้วเขาดีอยู่แล้ว
โอเค เซลพายุ นะ FC ท่านไหนถูกใจเซลยุเดี๋ยวเราจะทิ้ง
ครับ จ้ะ
contact ไว้ให้ใต้คอมเมนต์
ครับ จ้ะ
นะทักเข้ามาส่วนตัวได้เลย
ครับ
นะเพราะว่าเราจะมีเซลล์หลากหลายชอบคนไหนทักหาคนนั้น หรือจะทักมาเพจกลางก็ได้
จ้ะ
โอเคค่ะ
นะ
ได้ก็ขอบคุณพี่ยกครับ
โอเคงั้นก็ขอบคุณพี่ยุนะโอเค
ค่ะขอบคุณนะคะ
จ้ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผม